ว้าวเลยอะดูรากโกงกางอะ เยอะมากใหญ่มากเลยอะ ต้นเขาเหมือนว่าเป็นลำต้นตรงๆเหมือนแตกออกไปเลยเนาะเหมือนเป็น โกงกางออกมาตามต้นไม่ได้ตรงแบบต้นไม้ทั่วไปอะ ต้นใหญ่มาก โหแล้วจะเหลือแล้วเขาจะตัดทิ้งอีกไหมเนี่ย โอ้ย เฮ้ยมีพวกแมงมุมด้วยอะ แมงมุมตัวเล็กๆอะโอ้ย มีต้นโกงกางเนาะได้จับละ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อยู่นานๆนะอยู่นานๆ จะโดนตัดอีกไหมเนี่ย แต่ป่าเขายังสมบูรณ์อยู่นะ อุ้ยเสียงนกอะไรอะ อุ้ย นกอะไรอะ อุ้ยร้องดังมากเลยอะ